รถโดยสาร
เอ้า เครื่องรวนแล้ว เครื่องบินก็เป็นรถโดยสารได้ไง เครื่องเจ้าอะห้างแล้ว
เหมือนรู้
ให้ไปเลยสามอัน ได้ยังลูก เออ
งั้นก็มาลุมตรงนี้แล้วกันนะ
ตรงๆสิลูกตรงๆวางตรงนี้ วางมือตรงนี้
เครื่องบิน
นี่ก็ตรงอยู่
Airplane.
นู่นเครื่องบิน อ่ะ จิงโจ้อ่ะจิงโจ้
อ๋อนักข่าวสัมภาษณ์ค่ะ
You are my sunshine, my only sunshine.
ว้า อ้าว
Happy
When skies are
Happy <laughs> มีแต่ใจเสียร้านพิธาน เลย
โอ้โหร้องเพลงอยู่
เลย
เพลงอะไรเพลงของแม่เพลงอะไร สวย
กว่านี้ไม่มีอีก อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขา
ประสานเสียงแล้วพี่น้อง
ไม่ได้อยากเป็นคน อยากเป็นคน
ไป
ไม่ต้องเปิดเพลงอ่ะ
มันก็การกิน
<laughs> ไม่ต้องเปิดเพลง เอา
เอาฟังฟังร้องร้องไม่ร้องอย่างเดียว
โอ้
อ้าวโดนตายาย
โอ้
ขอโทษเลย
ขอโทษยายก่อนเลยเจ็บ
ขอโทษยายก่อน
โอ้ โอ้ <laughs> ดึงคอเสียข่อยไว้ อ่ะ น้องคนสาวขวัญ ยังบ่เคยมี บ้านอยู่แดนอี เขาว่าน้องเป็น
เป็น
สาวเมือง
อี
ใจน้องนั่นเลื่อน
เลื่อน
ค่อยค่อย
เออ ใจดวงเดียว
ค่อยค่อยค่อย
ใจดวงเดียวที่น้องมี เปิดประตูให้แล้วดวง พี่อย่ามองว่าน้องต้อย หากจะดำก็ดำแต่
บ่ได้เนี่ย
เป็นโตมาเป็นหุ่นปานดารา สิบโมดมาโชว์คือกะแค่นออายลืมหูสิบลืม
ลืมหมดสิบ
โอ้
ละโอละนาย
ลืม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 
สิบ
ลืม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 หู
สิบ
ลืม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  แหงแงงแหง แหงเบิง เห็นกันเป็นกัน เอาฟังไง โรงเรียนของเรานะ คุณครูแล้วเนี่ย
มา เอา
เออ
โอ้ดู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 พี่เพชรดูน้องเพชรทำ
ฮะ ฮะ
เนี่ย เก่งมาก
E F
J K L E Q R S T U V
W X Y and Z.
Now you've heard our ABC. Let us hear your ABC.
หนูทำอะไรคะ ทำอะไรคะ อันนี้ของคุณแม่นะคะ เอามาให้คุณแม่เลยค่ะ ของคุณแม่เลยนะคะ ไปไปไปน้องเพชรเอามาให้แม่หน่อย พี่พลอยยื่นให้น้องมา พี่พลอยยื่นให้น้อง น้องยื่นให้แม่เร็วยื่นให้น้อง เอามาส่งมือให้ไม่ถึงแม่เลยเอามาให้แม่เลยนะคะ มาให้แม่เลยค่ะเอาให้แม่ค่ะ ให้แม่ค่ะ
Merrily, merrily, life is but a dream. Round, round, round your boat gently down the stream. Merrily, merrily, merrily,
เก็บนะคะ
Life is but a dream.
ขนาดเห็นสติกเกอร์อยู่ยังใส่ผิดเสียเมื่อวานนี่สุดเมื่อวานนี่ก็ผิดเลย
Twinkle, little star, how I
หมั่นเขี้ยวหนูหมั่นเขี้ยวค่ะหนูหมั่นเขี้ยวค่ะ ให้แค่
ไม่ใช่ ของใครพูดใหม่ หนูแกะออกจากขาใครเมื่อเช้านี่ พลอยแกะออกจากของใคร ของใครลูก เอาคิดก่อนให้คิดอยู่ให้คิดอยู่ ของใครลูกของใคร ไม่ใช่ ให้คิดอยู่ให้คิดอยู่ อันนี้ของใครลูก ของใคร ไม่ใช่ พูดใหม่ของใคร อยู่เท้าใครเมื่อเช้าเนี่ยเท้าใคร เท้าใครเป็นแผลอยู่ตรงนั้นเมื่อเช้าเนี่ย ของใคร
ของใคร
อ๋อของพ่อเก่งมากแล้วเอาไปทิ้งขยะนะคะ ทิ้งขยะนะคะ เอาไม่ได้ ต้องทิ้งขยะค่ะเอาพี่พลอยพี่เพชรพี่พลอยไปทิ้งขยะนะลูกนะ จ้าแผลของใคร ไม่ใช่ เพชรตอบแล้วเมื่อกี้เนี่ยว่าของใครนะ ของพ่อ มาของพ่อ ของพ่อแล้วหนูไปทิ้งขยะนะ หนูทิ้งขยะนะคะ ค่ะเอาทำยังไงเอา จ้าหนูไปทิ้งขยะไปหนูไปทิ้งขยะยายจะดูดิทิ้งขยะตรงจริงไหมไปทิ้งขยะเลยนะคะ เอาไปทิ้งขยะเลยค่ะไป เอาทิ้งขยะเลยนะคะ ทิ้งขยะเลยค่ะ เดินไปค่ะ
ทิ้งขยะค่ะ
เอา
เอาไปทิ้งขยะค่ะ ทิ้งขยะค่ะ ทิ้งขยะค่ะ ทิ้งค่ะ ทิ้ง
<laughs> ทิ้งค่ะ ทิ้งแล้วค่ะ กลับมา